พามาชมย่ามกันค่ะคุณ ย่ามใบนี้นะคะ เป็นย่ามทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ทอจากด้ายเกลียวนะคะ ด้ายที่นำมาปั่นรวมกันนะคะ ทำให้เกิดลวดลายของย่ามแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เกิดจากการปั่นนะคะ ของด้ายค่ะ ทีนี้นะคะมาดูสิ่งที่ตกแต่งย่ามค่ะ เรียกว่าตีนจกขนเม่นค่ะ ผ้าทำมือจากจังหวัดสุโขทัย บริเวณที่ท่านเห็นอยู่นี้ใช้เวลาทอ สองวันเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังนะคะ เรามีกระเป๋านะคะ ย่ามมีช่องใส่ของเล็กๆไว้ให้นะคะ บุผ้ากาวด้วยค่ะ เรียบร้อยเลย ปากย่ามเราทำซิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สีชมพูกลีบบัวนะคะ ภายในค่ะเราบุผ้ากาวให้ท่านแล้วขนาดของย่ามนะคะ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความสูงตรงนี้ก็คือ สิบเอ็ด นิ้วเช่นกัน สายค่ะวัดจากปากย่ามไปถึงข้างบนนะคะ คือ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ย่ามใบนี้นะคะ ข้อดีก็คือเก็บของได้ไม่ตกหล่นค่ะ แล้วก็ไม่เสียทรงค่ะ เป็นงานทำมือจากจังหวัดสุโขทัยแท้ค่ะ ภายในนะคะ เราทำเป็นช่องเล็กๆสีขาวไว้ให้แบบนี้ค่ะ นี่คือลักษณะการบุผ้ากาวภายในทุกใบเราทำแบบนี้ค่ะ บุผ้ากาวเรียบร้อยแล้วก็เย็บด้วยเส้นคู่แบบนี้นะคะ รับประกันว่าทนทานค่ะ ใช้ได้นานเท่านานสนใจนะคะ ราคาใบละ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีใบเดียวเท่านั้นนะคะ